หลายๆ คนชอบเล่นเกมเก็บเวล วันนี้นะครับผมมีเกมเก็บเวลมาแนะนำท่านผู้ชมอีกเช่นเคยแล้วก็บวกผสมแนวเอาชีวิตรอดเข้าไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเก็บเวลแล้วก็บวกผสมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไม่ได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนผมได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่มการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแนว Survival แล้วก็บวกผสมแนวโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Amikin Survival นะครับสำหรับตัวเกม Amikin Survival นั้นนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ผสมผสานหลายๆอย่างเข้าด้วยที่พูดไปข้างต้นก็จะมีการ Survival แล้วก็ผสมโปเกมอนเข้าไปด้วยก็คือเราเนี่ยสามารถจับสัตว์มาทำงานหรือว่ามาสู้กับศัตรูได้ด้วยด้วยการปาบอลนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ craft ของ craft item ต่างๆ สร้างบ้านต่างๆ เพื่อดำรงชีพไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่มีstatus ของตัวละครก็คือหิวอาหารหิวน้ำไม่มีตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการสร้าง item พัฒนา item ไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกถือว่าสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ Dawnland นะครับสำหรับตัว Dawnland นะครับจะเป็นเกมแนว Survival RPG แล้วก็ Open World เข้าไปด้วยคือผสมเยอะมากๆในตัวเกมนี้นะครับตัวเกมนี้จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราเนี่ยสามารถครับของสร้างบ้านเปิดเสาล่าสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ดำรงชีวิตอยู่ภายในตัวเกมนั้นให้ได้ยาวๆนะครับเนาะตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถเดินหน้าทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามเลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเพราะว่ากินสเปคโคตรๆนะฮะสำหรับเกมนี้เนาะ ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองใครที่ต้องการก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะมีชื่อว่า Albion Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ผสมแนว Survival ผสมแนว Sandbox แล้วก็ผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มด้วยก็คือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ระบบตัวเกมค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งระบบที่เราเนี่ยสามารถไป dungeon ได้ หรือว่าสามารถสร้างบ้านได้ หรือว่าสามารถทำฟาร์มได้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันแล้วก็map ภายในเกมค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายนะครับมีระบบการเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ระบบกิลด์ระบบสงครามระหว่างทวีปก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับ quest ตอนนั้นเขาจะให้เราไปเล่นตัวไหนนะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยมันไม่ได้สวยจนเกินไปมันจะออกแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะสำหรับใครที่ว่าจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเพราะเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเลยนั่นเองนะ เกมที่ อยู่ในยุคคาวบอยกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Wasteland Survival นะครับสำหรับตัวเกม Wasteland Survival เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะเป็นภาพมองมุมสูงที่เป็นแนวคาวบอยนะครับคล้ายๆตัวของ Last Day นั่นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแบบเป็น map แนวโลกร้างแนวทะเลทรายนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ craft ของ craft item หาอาหารต่อสู้กับพวกผู้คนต่างๆ เพื่อเอาทรัพยากรมาดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการเล่นกับเพื่อนด้วยสร้าง clan เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินชื่นชอบธีมคาวบอยเนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่เกมหนึ่งเนี่ยครับที่เป็นเกมบน PC ที่พอออกมามือถืออย่างเกมที่มีชื่อว่า Ark Survival สำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ามีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยแม้กระทั่งการไปทำฟาร์มปลูกผักสร้างบ้านหรือว่าจะล่าไดโนเสาร์ก็มีเหมือนกัน แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนนำเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกอย่างนึงนะครับสำหรับตัวเกม Ark Survival นี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยคือมันกินสเปคโคตรๆนะครับทั้งรายละเอียดต่างๆไดโนเสาร์ต่างๆ ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีกราฟิกก็สวยเลยทีเดียวภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Undawn นั่นเองนะครับใช้ Unreal Engine ในการพัฒนาอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับเป็นเกม Open World แนวเอาชีวิตรอดแล้วก็สู้กับซอมบี้นั่นเองนะครับเนาะก็ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องตัวเกมก็จะมีระบบต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะๆมากมายนะครับก็ตั้งแต่ระบบการไปทำ quest นะครับระบบการแต่งปืนระบบการแต่ง skin ปืนระบบการเกรดตัวละครของเราก็มีระบบ craft ของก็มีเหมือนกันนะครับเนาะส่วนใหญ่เกมนี้จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถมาเล่นกันได้ แล้วก็เป็นแนวสไตล์ซอมบี้ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับเกมนี้เปิดให้ทั้งตัวของ Android iOS แล้วก็ PC ด้วยนะครับ มาอยู่กับเกมในตำนานแล้วก็เป็นเกมที่ท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะเคยได้เล่นนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Life After นะครับ Life After จะเป็นเกมหนึ่งที่จะเป็นเกมเนี่ยเอาชีวิตรอดผสมเนี่ย MMORPG ที่จะอยู่ในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีเลยเพราะว่าเขาเปิดตัวมานานเขาก็จะมีระบบต่างๆที่อัปเดตขึ้นมา แต่ว่าระบบหลักๆที่มีในเกมก็จะเป็นพวกระบบการแต่งตัวละคร ระบบการแต่งหน้าระบบการ เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ระบบการ craft ของก็มีให้เราได้เลือกเล่นกัน ก็คือระบบมันเยอะมากนะครับ การสร้างบ้านก็มีนะครับ การทำอาหารก็มี ก็ภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับ จะเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าจะเล่นตามภารกิจเสริมก็แล้วแต่เราเลย แต่ว่าแต่ละภารกิจก็จะมีของที่แตกต่างกันไปนะครับ มาให้เราเนี่ยได้อัปเกรดชุดเกราะอัปเกรดอาวุธของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะ เกมแนว Survival ติดเกาะอีกตัวหนึ่งที่มันจะทำออกมาได้ดีอย่าง Lost in Blue แล้วก็เป็นเกมที่ยอดนิยมมากๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ สร้างตี้เล่นกับเพื่อนได้ตามที่เราต้องการเลยก็คือตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มี quest ต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกัน ตัวเกมยังมีระบบที่สามารถสร้างตัวละครได้ อัปเกรดตัวละครได้ หรือว่าอัปเกรดอาวุธได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ระบบสร้างบ้านก็มีเหมือนกันนะครับ ระบบเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับ ภาพกราฟิกก็จะเป็นภาพกราฟิกที่สวยอยู่เหมือนกัน ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ Zombie Online Open World RPG นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแบบแนวซอมบี้ Open World แนวเก็บเวลนะครับฟาร์มของจากพวกซอมบี้นะครับยิ่งเราฟาร์มมอนเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็จะสามารถนำเอาไปอัปเกรดตัวของไอเทมของเราให้มีความสามารถที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการเปิดกล่องเพื่อเอาไอเทมต่างๆมา craft ของได้ด้วยไหมครับมีการตกแต่งตัวละครได้ด้วยเหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับน้องสำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่คล้ายตัวเกม Rust บน PC กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Rust Island of Survival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว shooting เข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยอยู่บน map จะมีการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ craft item ต่างๆ สร้างบ้านต่างๆ ด้วยตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการหิวอาหารหิวน้ำด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมยังสามารถไปสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับเพื่อเอาของต่างๆ มาจากศัตรูแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเล่นได้มากถึง 4 คนเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับภาพกราฟิกจะเป็นแนว 3D แล้วก็มีภาพที่สวยเลย แล้วข้อมูลในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 เลยนั่นเองนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวเก็บเวลเอาชีวิตรอดนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม